วันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดเสรีแรงงานนะครับ ซึ่ง ประเทศไทยได้ไป ฉันทามติในการเปิดเสรี แรงงานวิชาชีพนะครับในกรอบของ AEC นะครับผมขอเรียนท่านอย่างนี้ก่อนนะครับนะฮะในการเปิดเสรีแรงงานในอาเซียนเนี่ยนะครับมันไปเกี่ยวข้องกับ ข้อตกลงอยู่ 3 ข้อตกลงนะครับก็คือข้อตกลงที่เป็นการเปิดเสรีแรงงานวิชาชีพ ที่เรียกว่า Free Flow of Skilled Labor นะครับ แล้วก็เป็นอีกอันนึงก็เป็นข้อตกลงของการ เปิดเสรีแรงงานภาคบริการขออภัยครับเปิดเสรีภาคบริการนะครับข้อตกลงที่ 3 ก็เป็นข้อตกลงด้านการลงทุน ในข้อตกลงอันที่1เนี่ยมันเป็นข้อตกลงที่ทางประเทศไทยได้ ทำข้อตกลงร่วมกันกับประเทศในอาเซียนไปแล้วนะครับ ใน 7 สาขาวิชาชีพ ซึ่งในข้อตกลงที่ 1 นั้นเนี่ยนะครับในอนาคตหลังจากอีก 2 ปี 7 เดือนเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าทางอาเซียนจะมีการเปิดเสรี แรงงานเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับส่วนการเปิดเสรีภาคบริการนั้นเนี่ยนะครับมีการเปิดในการเข้ามาการจัดตั้งบริษัท ในการเข้ามาจัดตั้งบริษัทซึ่งให้ ประเทศในอาเซียนนักลงทุนในอาเซียนเข้ามาถือหุ้นได้ถึง 70% นั่นคือเป็นเจ้าของธุรกิจได้ 70% การที่เป็นเจ้าของธุรกิจได้ 70% มันพ่วงด้วยการเข้ามากับแรงงานที่มีฝีมือเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนการเปิดเสรีด้านการลงทุนนั้นก็เป็นการให้มาลงทุนในประเทศอาเซียนนะได้ 100% ที่อยู่นอกบัญชี 3 ของเรานะฮะในพรบประกอบธุรกิจคนต่างด้าว ในการเปิดเสรีแรงงานที่มีฝีมือที่เรียกว่า Free Flow of Skilled Labor นั้นเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวนะครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปก็คือว่าการที่จะแรงงานจะเข้ามาในประเทศไทยได้จะมี 2 ช่องทาง 1 ช่องทางของข้อตกลงที่เป็นการเปิดเสรีแรงงานวิชาชีพโดยตรง 2 การเปิด เสรีภาคบริการ นะแล้วก็การเปิดเสรีภาคการลงทุนในการเปิดเสรีภาคบริการนั้นก็คือการให้เข้ามาจัดตั้งบริษัท ซึ่งกรอบของการจัดตั้งบริษัทก็คือการเป็นเจ้าของบริษัทในประเทศไทยรวมไปทั้งประเทศไทยที่เป็นเจ้าของบริษัทในอาเซียนด้วยได้ 70% วิ่งไป 70% ในปี 2558 นะครับประเด็นที่น่าคิดสำหรับการเปิดเสรีแรงงานขณะนี้ก็คือว่าประเทศไทย ยังไม่มีความชัดเจนและการเตรียมความพร้อมเรื่องการเปิดเสรีแรงงานเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ 2นะฮะการเปิดเสรีแรงงาน เสรี สำหรับฝีมืออื่นๆนั้นแรงงานเหล่านี้ยังไม่ทราบถึงผลกระทบและจะต้องเตรียมตัวอย่างไร การเปิดเสรีแรงงานจะมีผลกระทบต่อภาคการผลิตและภาคบริการของประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะขณะนี้ภาคการผลิตและภาคบริการไทยขาดแคลนแรงงานอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเปิดแรงงานที่มีฝีมือเข้ามาเนี่ยนะก็จะเห็นการที่แรงงานในอาเซียนเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น นะครับ แรงงานในฝีมือในประเทศไทยยังมีความเสียเปรียบนะครับด้านภาษาซึ่งเป็น ประเด็นหลักนะฮะที่จะ แข่งขันในอาเซียนนะครับ สถานการณ์ในวันนี้ก็คือการที่มีแรงงานวิชาชีพ 7 สาขาที่เปิดแล้วผ่านการทำ MRA ก็คือการตกลง ยอมรับร่วมกันในคุณสมบัติของแรงงานวิชาชีพ ซึ่งมีตั้งแต่ 1 วิศวกรนะ ทำ MRA เมื่อปี 2548 พยาบาล 2549 สถาปัตยกรรม 2550 นักสำรวจ 250 นะฮะ แพทย์ 251 ทันตแพทย์ 251 และก็นักบัญชี 7 สาขาวิชาชีพที่ไปทำข้อตกลงร่วมกันแล้วคำว่าข้อตกลงร่วมกันหมายถึงอะไร คำว่าข้อตกลงร่วมกันก็คือหมายความว่าการที่เราเป็นทันตแพทย์เราเป็นวิศวกร เราได้ใบประกอบวิชาชีพในประเทศไทยยังไม่เพียงพอจะต้องไปได้ มาตรฐาน นะครับใบยอมรับจากอาเซียนด้วยจึงจะเข้าไปทำงานในอาเซียนได้นะครับ ผมทำการศึกษา 7 สาขาวิชาชีพคือ 1 ทันตแพทย์ 2 แพทย์พยาบาลนักบัญชีวิศวกรสถาปนิกนะครับโดยผ่านการทำโฟกัสกลุ่ม นะครับของ วิชาชีพเหล่านี้นะครับผ่านทางสมาคมเขานะครับ โอเคประเด็นที่จะทำการศึกษาก็1 ความรู้ความเข้าใจเรื่อง AEC สำหรับสาขาวิชาชีพนี้นะครับ ประโยชน์ต่อวิชาชีพนี้นะครับใน 6 สาขาและก็ศักยภาพความพร้อมในการแข่งขันนะครับ ผลการศึกษานะฮะเริ่มตั้งแต่ทันตแพทย์ก่อนนะครับ ทันตแพทย์ ร้อยละ 50นะ ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องอาเซียนนะครับซึ่งทำ MRA ไปแล้วนะครับแต่เขาไม่เข้าใจนะครับ ทันตแพทย์ 100% ไม่เห็นประโยชน์จากการทำ AEC นะครับ ข้อจำกัดและความกังวลของทันตแพทย์ไทยก็คือว่า แม้เราจะไปทำความร่วมมือแม้เราจะเปิดเสรีแรงงานวิชาชีพก็ตามแต่ นะครับในประเทศในอาเซียนนะยังมีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องศาสนา และการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของประเทศในอาเซียนที่แตกต่างกับประเทศไทย เพราะนั้น เขามองว่าทันตแพทย์ไทยมองว่าการที่จะเปิดเสรีแรงงานวิชาชีพก็ตามก็ยังเป็นอุปสรรคของเขาอยู่ดีในการที่จะเข้าไป ขายแรงงานในประเทศนั้นๆนะครับเช่น ผู้หญิงของมุสลิมเนี่ยไม่สามารถทำฟันด้วยท่านอนได้นะครับเหล่านี้ก็ไม่สามารถจะเข้าไปทำงานได้อยู่ดีนะครับ ศักยภาพของทันตแพทย์ไทยอยู่ในระดับสูงนะครับ อยู่ในระดับเดียวกับมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียนะฮะสูงที่สุดในอาเซียนรองลงมาก็จะเป็นเวียดนามและก็ฟิลิปปินส์นะครับ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับแม้จะทำ AEC แล้วก็ตามหลังจาก AEC แล้วเนี่ยคาดว่าจะไม่มี การเคลื่อนย้ายทันตแพทย์ในอาเซียนเกิดขึ้นนะครับ และทันตแพทย์ไทยก็ไม่สนใจที่จะไปทำงานในอาเซียนนะผ่านข้อตกลงของอาเซียนก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่ทันตแพทย์ ที่จะเข้ามาในประเทศไทยก็จะเป็นทันตแพทย์จากประเทศยุโรปที่จะเข้ามาโดยการโอนสัญชาติเป็นสิงคโปร์นะครับตามกฎหมายของสิงคโปร์ จะเห็นหลังจากนี้ก็คือมีทันตแพทย์ที่ไม่ใช่เป็นสัญชาติของอาเซียนแต่จะเป็นสัญชาตินอกอาเซียนเข้ามาทำงานแข่งกับทันตแพทย์ไทยนะครับ ข้อเสนอของทันตแพทย์ก็คือ 1 การที่มีข้อตกลงของการทำ MRA นั้นเนี่ยนะครับไม่ควรจะอยู่เหนือกฎหมายของแต่ละประเทศซึ่งกฎหมายและพรบของประเทศไทยที่เกี่ยวกับข้างทันตแพทย์นั้นมีอยู่แล้ว MRA ไม่ควรจะอยู่เหนือกฎหมาย มาตรฐานของทันตแพทย์จะต้องมีการตรวจสอบที่จะเข้ามาประกอบวิชาชีพนะครับทันตแพทย์ที่เป็นยุโรปนะควรจะมีการตรวจสอบประวัติและที่มาของทันตแพทย์ยุโรปว่าเป็นอย่างไรไม่ใช่เป็นทันตแพทย์ที่เคย มีพฤติกรรมที่ไม่ดีกับ คนไข้นะครับ ควรมีหน่วยงานเฉพาะกิจที่เข้ามาปราบปรามดูแลและบังคับใช้กฎหมายหลังจากที่เราเปิด AEC แล้วนะฮะอย่างเข้มงวดนะครับ ต่อไปครับแพทย์ครับ แพทย์มีความรู้ความเข้าใจเรื่องอาเซียนมากกว่า 50% แพทย์เห็นว่าอาเซียนเนี่ยนะครับมีประโยชน์กับเขามากกว่า 50% นะครับ แพทย์ไทยอยู่ในกลุ่มในระดับสูงนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มไทยสิงคโปร์มาเลเซียอยู่กลุ่มเดียวกันอยู่ในระดับสูงนะครับ สิ่งที่ พบจากการศึกษาของแพทย์ก็คือว่า ด้วย แพทย์ไทยได้มาตรฐานเนี่ยควรจะมีการเปิดหลักสูตร นานาชาติเพื่อพัฒนาบุคลากรของแพทย์ไทย ในการแข่งขันในอาเซียนนะเป็นหลักสูตรนานาชาติขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันก็ตั้งไทยเป็น medical hub ก็คือศูนย์กลางของ การแพทย์ไทยนะในอาเซียนนะครับ เพื่อจะผลิตแพทย์นะให้มากขึ้นแล้วก็เพื่อจะเป็นศูนย์กลางของ การแพทย์ในอาเซียนนะครับ พยาบาลครับ พยาบาล80%ไม่เข้าใจ AEC ครับ พยาบาลมากกว่า80%ไม่เห็นประโยชน์ของการเปิดเสรีแรงงานนะพยาบาลนะครับ พยาบาลยังมีปัญหาไทยยังมีปัญหาเรื่องของภาษานะครับที่สู้กับ สิงคโปร์ มาเลเซีย และก็ฟิลิปปินส์ไม่ได้นะครับมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ พยาบาลไทยไม่มีความสนใจที่จะแม้จะเปิดเสรีแรงงานวิชาชีพก็ตามแต่ก็ไม่มีความสนใจที่จะไปทำงานในอาเซียนนะครับ พยาบาลไทยสนใจที่จะไปทำงานในประเทศที่พัฒนาแล้วคือสหรัฐอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์มากกว่านะครับ สิ่งที่พยาบาลกังวลก็คือว่าถ้า พยาบาลจากอาเซียนเข้ามาเนี่ยกฎหมายไทยควรจะมีการจัดการเรื่องผลตอบแทน ของพยาบาลในอาเซียนให้มีความเท่าเทียมกับพยาบาลไทยนะครับ นักบัญชีครับ นักบัญชีมากกว่า80%เนี่ย เข้าใจเรื่องอาเซียนนะครับนักบัญชีมากกว่า80%เข้าใจเรื่องอาเซียน และก็ เห็นประโยชน์ของการเปิดเสรีอาเซียนเนี่ย 50% นะฮะอีก 50% ก็ไม่เห็นประโยชน์นะครับ นักบัญชีไทยเนี่ยอยู่ในระดับต้นๆนะครับอยู่ในกลุ่มที่มีศักยภาพก็คือ4ประเทศ มีสิงคโปร์มาเลเซียไทยและอินโดนีเซียนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เปิด นักบัญชีในอาเซียนแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเห็นนักบัญชีในอาเซียนเข้ามา ทำงานในประเทศไทยมากขึ้น เหตุเพราะธุรกิจไทยมีการ เติบโตอย่างต่อเนื่องนะเราก็จะเห็นนักบัญชีต่างอาเซียนเข้ามามากขึ้น มากกว่าที่นักบัญชีไทยไปทำงานในอาเซียนนะครับ วิศวกรครับ วิศวกร70%ไม่เข้าใจเรื่อง AEC ครับ แล้วก็90%ก็เห็นว่า ไม่เห็นประโยชน์จากการเปิด AEC นะครับวิศวกรไทยนะครับ วิศวกรไทยอยู่ในระดับเดียวกับสิงคโปร์กับ ฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่าก็เสียเปรียบเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ สิ่งที่อยากจะ เสนอแนะเพื่อให้วิศวกรไทยแข่งขันได้ในอาเซียนก็คือควรจะมีหน่วยงานรัฐจัดทำหลักสูตรภาษาอังกฤษและก็ภาษาประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้วิศวกรไทยมีความพร้อมในการไปทำงานในประเทศอาเซียนได้นะครับ การเปิดเสรีแรงงานวิชาชีพควรจะมีการ เปิด ที่จะต้อง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพรบของการประกอบวิชาชีพของวิศวกรไทยนะครับ เพราะนั้นก็อย่าไปแตะเรื่องกฎหมายไทยนะครับ การแตกต่างเรื่องวัฒนธรรมก็จะเป็นอุปสรรคในการที่จะเข้าไปทำงานของวิศวกรไทยในอาเซียนนะครับ สถาปนิก50%ไม่เข้าใจเรื่องอาเซียนครับแล้วก็50%ก็ไม่เห็นประโยชน์จากการเปิดเสรีสถาปนิกในอาเซียนนะครับ สถาปนิกไทยยังมีศักยภาพต่ำกว่าสิงคโปร์ครับ นะครับ สิ่งที่ ถ้าสถาปนิก เข้าสู่ AEC แล้วเนี่ยครับในปี 58 เนี่ย สถาปนิกมองว่าที่เขาสามารถจะไปทำงานได้ก็คือในประเทศ CLMV นะครับก็คือกัมพูชาลาวพม่าและก็เวียดนาม4ประเทศเท่านั้นเองที่สามารถไปทำได้นะครับ ผมสรุปครับ ความเข้าใจและประโยชน์จากการเปิดเสรีวิชาชีพนะครับ ผมแยกประเด็นเป็นความเข้าใจเรื่อง AEC ผมแยกประเด็นเรื่องเป็นการผลประโยชน์ของ AEC นะครับในแง่มุมของ สาขาวิชาชีพเหล่านี้นะครับทันตแพทย์เนี่ยนะครับไม่เข้าใจ AEC 50% ทันตแพทย์ไม่เห็นประโยชน์จาก AEC 100% นะครับแพทย์เข้าใจ AEC มากกว่า 50% เห็นว่า AEC เป็นประโยชน์มากกว่า 50% พยาบาลไม่เข้าใจ AEC เพียง 80% ขออภัยเข้าใจ AEC เพียง 20% ไม่เข้าใจ 80% ในกรณีพยาบาลนะครับ เราก็เห็นว่า AEC เป็นประโยชน์ น้อยกว่า 20 เพราะนั้นเห็นว่า AEC ไม่เป็นประโยชน์มากกว่า 80 นักบัญชี มากกว่า 80 เข้าใจ AEC เห็นว่าเป็นประโยชน์ 50% นะฮะ วิศวกรไม่เข้าใจ AEC 70% วิศวกรไม่เห็นประโยชน์จาก AEC 90% นะฮะ สถาปนิกเข้าใจ AEC 50% เห็นว่า AEC มีประโยชน์กับตัวเขาเองเนี่ย 50% นะครับ ข้อเสนอแนะในการเปิดเสรี วิชาชีพนะครับเพิ่มเติมก็คือว่า ก่อนที่จะเปิดนะ วิชาชีพแม้จะมีอยู่เดิม7สาขาและก็จะเปิดใหม่ในวิชาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่ปรึกษานักกฎหมายอะไรก็แล้วแต่นะครับควรจะต้องทำความเข้าใจ นะครับในสาขาวิชาชีพนี้แล้วก็สร้างให้เขาเห็นว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้น และโอกาสของ AEC ที่มีต่อวิชาชีพนั้นๆเพิ่มเติม นะครับ แม้จะ7สาขาที่เปิดแล้วก็ยังไม่เห็นประโยชน์ เพราะนั้นกลุ่มใหม่ที่จะเปิดขึ้นในอนาคตหลังจากนี้ใน2ปี7เดือนเนี่ยควรจะให้เขาเห็นประโยชน์ผลกระทบและโอกาสในการเปิดเสรีแรงงานวิชาชีพนะครับ2ครับการคัดเลือกกลุ่มสาขาวิชาชีพที่จะไปเปิด เสรีแรงงานในวิชาชีพในอาเซียนนั้นเนี่ยควรจะเลือกกลุ่มที่มีความพร้อมจริงๆไปเปิด นะครับไม่เปิดโดยคลุมไปทั้งหมดนะครับ3ควรจะมีแนวทางในการพัฒนาสาขาวิชาชีพเพื่อให้พร้อมกับการแข่งขันในอาเซียนถ้าถูกนำไปเปิดแล้ว นะครับ4ควรจะมียุทธศาสตร์ของแต่ละสาขาวิชาชีพเพื่อจะรองรับการแข่งขันในอาเซียนนะ การปรับตัวของแรงงานไทยต้องทำอะไร 1ควรจะมีการยกระดับมาตรฐานการศึกษาไทยให้เทียบเคียงกับหลักสูตรของนานาชาติ มากขึ้น นะครับ2พัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางของอาเซียนขึ้น นะ3ต้องพัฒนาแรงงานที่มีฝีมือให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคการผลิตและก็ภาคบริการ 4รัฐบาลควรจะมีการดูแลแรงงานไทยโดยมีหน่วยงานรัฐที่สามารถช่วยเหลือและให้คำปรึกษา แก่แรงงานไทยนะที่ไปทำงานในอาเซียน นะครับหากเขามีปัญหาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องกฎหมาย นะครับในประเทศนั้นๆนะครับ จบครับด้วยความรวดเร็วนะฮะ